เริ่มเป็นสวแล้วนะคะ เริ่มหงอกค่ะ ตามโคนข้างหน้า ก็สนใจที่จะหาปิดหงอก เพราะว่ารู้สึกผมหงอกมาแล้วมันรู้สึกแย่นะคะ สวัสดีค่ะ พี่จินตนาค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่รักสุขภาพอยู่แล้ว พอมาเจอสมุนไพรที่เป็นสมุนไพร 100% เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าชอบอะค่ะ ตอนที่น้องทำอะรู้สึกสบายมาก เพราะว่ามันเย็นสบาย ก็เลยถามว่าคุณผสมสมุนไพรจากน้ำเย็นหรือเปล่า แต่น้องแนะนำบอกว่าไม่ใช่ค่ะ สมุนไพรเขาจะต้องมีวิธีการเก็บอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม ฉะนั้นพี่ก็มั่นใจว่าเขาใช้ของแท้และของสด ก็เลยทำให้รู้สึกว่าความสบายใจความสุขมันเกิดขึ้นทันทีอะค่ะ ป้องกันผมร่วงด้วยนะคะ ปกป้องหนังศีรษะ ทำความชุ่มชื้น แล้วก็ปิดหงอกได้ดีด้วยค่ะ มันจะต่างกับเคมี เนื่องจากว่าบีชูของเขาเนี่ยจะเป็นออร์แกนิก 100% ฉะนั้นก็จะสีตามธรรมชาตินะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในร่างกายนะคะ ดีกว่าสารเคมี อยากจะให้เพื่อนๆมาสัมผัสแล้วก็รักษาสุขภาพเส้นผมกันด้วยบีชู บีชู มีดีจริงๆค่ะ